VCOM ครับ บริษัทวินคอมเทคโนโลยีจำกัดมหาชน IPO ไหมตัวเนี้ย เทคโนเหรอ ทำอะไรวะ โอ้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะ เป็นระบบอะเนาะเป็นระบบเนาะ ซ่อมบำรุงเกี่ยวกับระบบคอมด้วยนะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ VCOM ครับ รายย่อยถือ 26% เอง รายใหญ่เป็นบริษัท ไทย DVR ก็อยู่นะ TOA ก็อยู่เหรอ เอเชียพัท โอ้อยู่หลายคนนะเนี่ย บริษัทอยู่เยอะ บุคคลก็มีนะครับ บุคคลก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ บริษัทครอบคลุมซะเยอะนะ งบการเงิน VCOM ครับ หนี้สิน 956 ล้าน สินทรัพย์รวม 1,460 ล้าน ก็หนี้ก็เยอะบ้างครับ เยอะบ้างนะ กำไร 54 ล้าน 58 ล้าน 66 ล้าน 89 ล้าน กำไรทรงๆออกโต เอา E 20 เลยเห็นปะ ปันผลก็พอมีครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ดูกราฟ VCOM ครับ ราคาปัจจุบัน 7.40 บาท ราคาเส้น200วัน 4.90 บาท ก็มองเป็นเทรนขาขึ้นนะ แต่มันห่างกันเห็นปะ49 กับ 74 ห่างกันนะ ดูภาพรวม เราเจอกันช้าไป VCOM เป็นหุ้น IPO เข้าตลาดประมาณปลายปี 2018 ครับ เข้ามาก็ทำราคา 4.86 บาท ไว้นะ หนาวเหน็บเลย แล้วก็ลงมาปรับฐานครับ บาท 40 บาท 40 นะ เราก็จะตีเส้นเทสกดจาก บาท 4 บาท 86 ตังค์มาบาท 4 นะครับ เดี๋ยวนะ ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย 7บาท 85 ราคาปัจจุบันนะ แล้วย่อมา7บาท 4ยังย่อไม่ไกลยังย่อไม่ไกล7บาท 85 ปรับฐานบาท 4 เท่าไหร่ละ 7.85 ลบบาท 40 ตังค์ คูณ 100 แล้วก็หารบาท 40 ตังค์ครับ หุ้นขึ้นมา 460% แล้ว โอ้ ไปเถอะ ไม่ตามหรอก นะครับ ปรับเป็นเดย์ จัดทรงเส้นก่อนนะพอมองเห็นอยู่นะเนี่ยเดเนี่ยมองเห็นภาพรวมแบบย่อๆหน่อยนะครับ VCOM โอ้บอกพร้อมเส้น200วันเลยนะ นี่ครับ เส้นเทรนเส้นกดกับเส้น200วันบอกพร้อมกันเลยว่าเป็นขาขึ้นตั้งแต่2.50 บาท เป็นขาขึ้นบาท2.50 บาทนะ นี่เห็นไหมปรับฐานไปบาทกว่า ขึ้นปุ๊บย่อเห็นปะย่อไม่หลุดเห็นไหมเนี่ยย่อไม่หลุดเห็นปะขึ้นปุ๊บย่อเทส ย่อมีหลุดนิดนึงหลุดนิดนึงเด้งกลับไปใหม่ ย่อ ไม่หลุดสะบัดขึ้นเลยทีนี้ ถามว่า7.85 บาทเป็นดอยไหม ไม่รู้ แต่ถ้าไม่เห็น7.85 บาทอีกจบข่าวประมาณนี้นะครับ รู้ได้ไงว่าจะขึ้นต่อไม่ขึ้นต่ออ่านแนวรับแนวต้านครับ คิดแนวรับไม่ออกทางซ้ายไม่มีใช้โลของแท่งเทียนเลยครับนี่ เป็นแนวรับได้เลยเป็นแนวรับได้เลยนะ และไฮของแท่งเทียนเป็นแนวรับได้เหมือนกันถ้าราคาปัจจุบันอยู่สูงกว่าถูกไหม นะครับ แนวรับให้2อันเลยครับให้แค่นี้เลยนะ แนวรับแรก7บาท5ตังค์แนวรับหลังพิงฝา6.80 บาทหลุดตรงนี้ครับเสียทรงแน่นอนนะอย่าลืมนะมันอยู่เลข7ถูกป่ะ7เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ แต่ถ้ามันหลุด6 8เมื่อไหร่เนี่ยมันจะหายไปบาทหนึ่งความรู้สึกอะคุณเข้าใจป่ะคนที่รันทุนต่ำจะเทคทันที ว่าเฮ้ยคือกำไรหายละ1 2มันจะปรับตัวเป็นขาลงหรือเปล่าถูกไหมนะครับแนวต้าน7.85 บาทแนวต้านถัดไปถ้าเบรกได้นะก็8บาท10 8บาท4 8บาท7 9บาท9บาท3อันนี้เขาเรียกเป็นราคาในกระดานใช้เป็นแนวรับแนวต้านถัดไปนะครับ เพื่อนบอกจะไป10บาทไหน10บาทอ่ะ มันไม่มีไง มันไม่มีบอกได้ว่ามันจะไป10บาทจริงไหมแต่ราคาในกระดานอ่ะมันจะถัดขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะ7จะไป10มันเป็นไปไม่ได้ครับเราไม่ใช่เขาเราไม่รู้หรอกว่าจะไปไหนถูกไหมแล้วเราไม่ใช่เขาเขาจะเอาลงเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันสรุปแผน VCOM ครับทุนสูงไหมทุนสูงไหมนะ แนวรับ7บาท5ตังค์กับ6บาท80เป็นแนวรับหลังพิงฝาแล้วนะครับเป็นหลังพิงฝาแล้วนะอย่าให้หลุดนะ แนวต้าน7บาท85ครับผ่านได้ก็เจอกันขวามือคือราคาในกระดานนะครับ8บาท10 8บาท4 8บาท7 9บาท9บาท30นะครับ หุ้นมันสูงเนาะ ดูระยะย่อหน่อยปะ เสียวอะ โอ้ยมันก็ย่อลุกเกินเส้น20วันเนาะ20วันบอกว่าถ้าหลุด5บาท93จะเป็นย่อครับ แต่ ถ้าหลุด4บาท90เป็นขาลงนะ ระวังนะครับระวังนะครับ เส้นเทนขาขึ้นฝั่งโล ตีแบบนี้ นี่ งี้ ประมาณนี้ ข้างบนตีไม่ได้แล้วมันชันจัดนะครับ มันชันจัดนะ แค่เราดูเส้นเดียวเราก็รู้แล้วครับเนี่ย ไอ้ขาขึ้นฝั่งไฮเนี่ยไม่จำเป็นต้องตีก็ได้นะ เขาเรียกว่าตีเอาสวย นะตีเอาสวย เผื่อตีส่งให้เพื่อนดูอะไรเงี้ย สวยจังอย่าลงนะเว้ยอะไรเงี้ย ถ้ามันหลุดประมาณ 5.50 บาทอะครับเทรนมองเป็นลงทันที แต่อย่าลืมนะถ้าคุณทุน7บาทอะไม่ต้องมารอหลุด 5.50 บาทครับแนวรับที่ผมบอกไป6.8 บาทกับ7.5 บาทตังค์ โอ้ตรงนั้นนะคุณต้องถอยแล้วนะคุณต้องถอยแล้วนะครับVCOM ประมาณนี้นะผมไม่รู้ FC ทุนเท่าไหร่นะวางแผนออกด้วยนะครับราคามันสูงมากแล้วขึ้นไป400กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ นะครับ จบแผน VCOM ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ